หมู่บ้านเอาเสียมมามื้อนี้บ่ได้เอาเสียมมา ใช้มีดขุดนะ โอ้ยได้ขาเนี่ยเถอะ บ่ได้เอาขาต่างขาหยังมาดอก อืม ขาดเว้ย หืม โดนๆพอก็ให้ได้เก็บงามๆนี่เถอะเว้ย เราต้องงัดไว้ก่อนไหมเนี่ย เสียดายขาเห็ด งัดก่อน เมื่อวานเอาเสียมมาว่าสิมา ขุดเห็ดน้ำเต้า ปีนั้นเห็น แต่ปีนี้บ่ทันเห็น อืม อย่าว่าซ่าเด้อพี่น้อง งัดแล้วได้นี่ สวย ว่าสิกลับแล้ว สวยแฮง อืม กิ้งกือกัดขา ให้ในเถาะ เสาะฝนตกใส่หมด ฝนลิ้นหมดมือหมดเว้นหมดคืน ฝั่งนี้ยังไม่ได้งัด ห้ามวัฒนัดถือเสียม แต่เมื่อวานเอามาอยู่ สวยแฮง เอ้ย หันทางไม้ก่อน ปิดปิดไป ขนาดได้งัดดีๆนี่มันสิดอกงามอยู่ งัดมือหนึ่งเก็บมือหนึ่ง บ่แต่สิบ่ได้เก็บนำเขาล่ะ โอ้ดอกงามแฮง อืมเสียดาย บ้านเฮามันเห็ดปุเห็ดน้อยพี่น้อง บ่เอาขาอยู่บ่ได้ดอก คันเห็ดหลายก็ไปอีกอย่าง สัตว์บ่นอโทรศัพท์ หากไม้ ว่าแต่อวสานเดือนกรกฎาบ่ได้เก็บแล้วตัว เห็ดปีนี้คือออกหญ้าแต่อ้าว โอ้ย เห็ดตัวนี้ เห็ดเปื่อยล่ะ ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง โอ้ยนั่งก็โยกเยก เออย่างอยู่ประมาณสี่ห้ากิโล